สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นเศรษฐีวิลสันของอ้อมนะคะที่อ้อมได้ทำการตัดยอดไปนะคะอ้อมก็ลงคลิปนี้ไปให้ดูแล้วนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนอ้อมก็ได้ทำการลงคลิปนี้ให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนั้นน่ะที่อ้อมลงคลิปไปอ่ะยอดเนี่ยที่เขาเกิดมานะคะยังเล็กๆอยู่เลยนะวันนั้นที่อ้อมลงคลิปยอดเขายังเล็กๆอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยค่ะเขาโตแล้วนะคะเขาแทงใบ เนี่ยอันนี้มีใบใหญ่ขึ้นแล้วก็มีหลอดใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะโตแล้วแล้วก็นี่นะคะข้างล่างที่วันนั้นที่อ้อมลงคลิปไป ต้นนี้คือยังมีแค่ใบเดียวนะคะแต่นี่ก็คือแทงหลอดขึ้นมาใหม่อีกหลอดหนึ่งแล้วก็มีนี่ค่ะ มีหน่อน้อยๆโผล่ขึ้นมาจากดินอีกนะคะเป็นเศรษฐีวิลสันนะคะที่เขาแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้เกิดมาจากดินเลยนะคะ เนี่ยเท่ากับว่าได้เพิ่มมา5ต้นเลยนะคะเพื่อนๆวันนั้นคือมีแค่4ต้นแต่วันนี้คือมีน้องน้อยโผล่มาอีกหน่อหนึ่งนะคะเป็น5ต้นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย1ข้างบนนี่คือ3ต้นนะคะ นี่ข้างบนนี่คือได้3ต้นแล้วอันนี้1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ แล้วก็มีนี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งเป็น5ต้นนะคะ เท่ากับว่าที่เราตัดยอดไปวันนั้นเราได้เพิ่มมาใหม่เป็น5ต้นเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้ก็เลยจะมาทำการให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยนะคะ มันมี5ต้นโผล่ขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้5แล้วก็ ลำต้นเขาก็คือ1นะคะต้นแม่เขาก็คืออ้อมตีเป็น1นะคะเนี่ยลำต้นแม่เขาอ้อมให้เป็น1แล้วก็ลูกเขา5นะคะ งวดนี้นะที่อ้อมจะซื้อนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้ออกดอกแต่ว่าต้นนี้เขาเคยออกดอกเคยให้โชคมาบ่อยๆนะคะต้นนี้เป็นต้นที่ให้โชคให้ลาภมาตลอดหลายๆงวดต่อกันแต่ตอนนี้อ้อมตัดยอดเขาไปแล้วแล้วเขาก็แทงลำต้นขึ้นมาให้ใหม่แล้วเขาขึ้นมาให้เยอะด้วยนะคะ มาตั้ง5ต้นให้เพิ่มมาใหม่ตั้ง5ต้นก็อ้อมก็เลยจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะวันนี้ก็วันที่13แล้วก็อีกไม่กี่อีกแค่3วันหวยก็จะออกแล้วนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ5115นะคะ ส่วนนี้เป็น เศรษฐีพันล้านเศรษฐีพันล้านนะคะเกิดเองนะคะเกิดใหม่ เพราะว่ามีต้นอยู่ตรงนี้ มีต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เขาก็เลยมาเกิดตรงนี้ มีเศรษฐีพันล้านกระถางนี้จะมีเศรษฐีพันล้านเกิดอยู่เกิดขึ้นมาเองอยู่บ่อยๆนะคะ มาคู่กันกับเศรษฐีวิลสันคู่กับเศรษฐีพันล้านนะคะ นี่ คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆเลยนะคะ มาแค่เป็นแนวทางมาให้โชคให้ลาภ มาเพื่อให้เพื่อนๆได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเผื่อจะมีโชคมีลาภด้วยกันนะคะ ก็ลองดูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มารับชมนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ ได้เงินก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุ สวัสดีค่ะ